น้อมน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ญาติโยมก็นั่งกันตามอัธยาศัย และวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นาทีสิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ก็เป็นธรรมะยามเช้านะที่สวนธรรมอารี เราญาติโยมมาทำบุญใส่บาตรแล้วก็ถือโอกาส นะฟังธรรมภาวนาไปยามเช้า ก็เรียกว่าเริ่มต้นวันใหม่นะ คือไม่ได้มีกิจธุระอะไรเนี่ย ใช้ชีวิต ให้มันเป็นไปเพื่อความสงบร่มเย็นดีกว่า ดีกว่าเช้ามาตื่นมาแล้วเรารีบไปหาเรื่องร้อนใส่ตัวเนี่ย นะยิ่งรีบนะชีวิตมันยิ่งทุกข์ เราก็อยู่กับการปฏิบัติ เนี่ยแหละ นั่งไปใจสบายฟังธรรมไป คืออยู่กับการที่จิตเขาไม่ต้องไปวุ่นกับทางโลกมากเนี่ย ไปยุ่งกับโลกแต่ละครั้งนะมีแต่ของร้อนมีแต่ของทุกข์ แต่ถ้าไปวิ่งตามเขาด้วยเนี่ย เรียกว่าโลกเขาก็มีวิถีการดำเนินเขาอยู่ นะบางที เนี่ยคนรอบข้างเนี่ยเขาไหลตามโลกบ้าง นะเรียกว่าวิถีนะมันก็เบียดเบียนเรานั่นแหละ บางทีเนี่ยวิถีชีวิตคนส่วนใหญ่เขาดำเนินไปทางนั้น แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาอิงไปทางโลกกัน คือเราอยู่กับการปฏิบัติอยู่ด้วยความเข้าใจดีกว่า คือถ้าอยู่ด้วยความสงบเย็นเป็น จะเริ่มรู้ด้วยตัวเองนะไม่ต้องรอใครมาบอกว่าอยู่ยังไง มันเย็นกว่า อยู่ยังไงใจมันทุกข์กว่า ในการปฏิบัติเนี่ยปัญญาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเฉพาะตน นะไม่ต้องรอใครมาบอกนะอันนี้หลักการปฏิบัติ คือถ้าเราภาวนาได้ นะศีลก็คุ้มครองไว้ดีเนี่ย ก็ต่อยอดด้วยการภาวนานะ คือปฏิบัติจนถึงจุดที่มันเรียกว่ามันเตือนตัวเองได้นะ นะเจอทุกข์นะใจไม่เอาเนี่ยใจเห็นนะว่าทำอะไรไว้ใจมันไปยึด คือจิตเนี่ยเขาก็จะไม่เอาเองนะ แต่ไอ้สำคัญเนี่ยกว่ามันจะเตือนตัวเองได้เนี่ย มันยากเหมือนกันโยมนะเพราะว่า มันมีอีกคนหนึ่งเนี่ยมันมีกำลังมากกว่าเขาเรียกว่ากำลังกิเลส คือเตือนยังไงเตือนไม่อยู่นะพวกนี้ คือก็ต้องเลยกลับมาค่อยๆสำรวมกันทีละอย่าง ศีลนะอย่ามองว่าไม่สำคัญนะ คือใครไปอยู่ไหนแล้วบอกว่า ศีลไม่ต้องเอาก็ได้ศีลนั่นเลยไปเลยเนี่ย ถ้าไม่สำคัญจริง คือพระพุทธองค์ท่านไม่บัญญัติมานะ บัญญัติมาเพื่อความผาสุกนะสำคัญเลย อยู่กันเป็นหมู่คณะใจร่มเย็นน่ะ ไม่มีนะไปอยู่ไหนว่าศีลไม่ต้อง อยู่กันไปเลยเนี่ยสงบเองไม่มีหรอกโยมนะ เพราะว่าถ้าไม่มีเป็นยังไง มันก็เอาตัวเองเป็นที่ตั้งน่ะ ถามว่าแต่ละคนน่ะ มันก็มีความชอบใจของตัวเองน่ะ มันจะเอาความชอบใจพอใจตัวเองเนี่ย มาเจอกันเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะ แต่แต่ละคนเนี่ยไขว่คว้าเอานะ เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง มันจะเป็นอย่างนั้น ศีลนะ เรียกว่าระงับไว้ งดเว้นไว้ อะไรที่มันจะไปเบียดเบียนคนอื่น ซึ่งจริงๆก็ไม่ต้องมองไกลนะ จะเบียดเบียนคนอื่นได้เนี่ย ไอ้คนแรกที่มันโดนเนี่ยตัวเองอยู่แล้วนะ จะไปคิดดี พูดดีทำดี เห็นไหมว่ามันก็เข้าที่ตัว จะไปคิดร้ายนะ พูดร้าย พูดอะไรที่มันทำไม่ดีเขาเนี่ย ไอ้ตัวเองเนี่ยทุกข์ก่อนนะ คือต้องเข้าใจนะว่า การที่จิตเนี่ยมันจะสั่งให้ไปพูดไปทำแต่ละอย่างเนี่ย มันต้องดำริที่จิตก่อนน่ะ ซึ่งถ้ามันดิ มันดำริ เรื่องที่มันเป็นไปในทางอกุศลน่ะ คือใจมันทุกข์อยู่แล้วนะ แล้วแต่ละขณะที่มันลงมือกระทำไปด้วยล่ะ ใจทุกข์อยู่แล้วนะ คนเราเห็นหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ถ้าเรียกว่านักปฏิบัติ จะ ไม่ได้ละเลยเรื่องศีลนะ เพราะว่ามันเป็นการคุ้มครองอยู่แล้ว ใครอยากสงบภาวนาเนี่ย แต่มามุ่งกันที่การทำภาวนาอย่างเดียว เออ ไปข่มจิตนะ ให้มันสงบนะ เรียกว่ามันไม่สงบก็ไปเพ่งมันเลยนะ คือเราปฏิบัติกันแบบ มีปัญญานำไว้ดีกว่า ศีลรักษาไว้ดีใจสงบโดยธรรมชาติเขา เพราะว่ามันไม่มีอกุศลมาดันน่ะ แต่นักภาวนาต้องให้มันครบองค์นะ เรียกว่าตั้งแต่สัมมาทิฏฐิน่ะ สัมมาสังกัปปะ เรียกว่ามันมีทิฏฐิที่นำหน้าไว้ถูกเนี่ย ความคิดความดำริอะไรมันก็ถูกเนี่ย คือ มันเป็นองค์นำหน้านะ องค์ต้นๆเลยนะ คือถ้ามาดูกันได้ว่าสัมมาวาจา สัมมา กัมมันตะ สัมมาชีวะ ยังไม่มีเนี่ย ถามว่า สิ่งที่มันสะท้อนมานะ มันก็คือองค์ก่อนหน้ามันไม่มีนั่นเองนะ พูดง่ายๆ เรายังไปพูดให้ร้าย พูดจาโกหก พูดจาเพ้อเจ้อกันอยู่ หรือแม้แต่ว่าเรื่องการกระทำก็ดี ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามเนี่ย ถ้ามันยังมีสิ่งนี้ออกมาได้เนี่ย ดูกลับมาเลยว่าปัญญาไม่พอ ปัญญายังไม่เต็ม สัมมาสังกัปปะ คือแค่ดำริในการไม่เบียดเบียนเนี่ย มันยังทำไม่ได้เนี่ย สะท้อนไปอีกว่าปัญญามันไม่พอท่านเอง คือปฏิบัติเนี่ยแล้วเข้าใจว่า เออ มาอยู่แค่สติสมาธิ แต่เท่านี้นะ เรายังเข้าใจผิดกันนะ ถ้าปัญญาเขาเต็มจริงเนี่ย หรือว่าเขาจะอยู่กันเย็นๆเป็นปกติ เขาไม่หาเรื่องทุกข์เข้าใส่ตัวนะ อันนี้ธรรมชาตินะ จิตมันควรจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเราอยู่กันอย่างร้อนๆเนี่ย เชื่อเถอะนะว่าทิฏฐิมันก็ตั้งไว้ไม่ตรง ทำแต่ละอย่างมันหาทุกข์เข้าตัวเนี่ย เราต้องสำรวมระมัดระวังนะ นะไม่อย่างนั้นภาวนาไป เออ คิดว่าเราภาวนาดี มีสภาวะธรรมดีแล้ว กลับมาดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่ นะว่ามัน ครอบคลุมหรือเปล่า เท่านั้นเอง ถ้ามันยังไม่ครอบคลุมเนี่ย เออ แล้วเราเข้าใจว่ามันอยู่กับการภาวนา ทำไปเถอะนะโยม ประโยชน์มันก็มี คือแค่ภาวนาเป็นประโยชน์มีแล้วนะ แต่ สิ่งที่มันจะไปไม่สุดก็คือทุกข์มันยังอยู่เนี่ย ถ้าภาวนาเพื่อการดับทุกข์นะ อันนี้ตรงไปตรงมา ถ้าใครถามตัวเองแล้วว่าภาวนาเพื่อการดับทุกข์ คือทุกข์เนี่ย อย่าไปปล่อยปละละเลยมันนะ เรียกว่าการกระทำอกุศลแต่ละอย่างเนี่ย เหตุของทุกข์ทั้งนั้น ถ้าเราไปปล่อยไว้เป็นยังไงล่ะ ทุกข์ไม่หมดหรอก อันนี้พูดกันง่ายๆเลย นะถ้าใครปรารถนา ว่าภาวนาเออเพื่อขัดเกลากิเลสเพื่อให้จิตเนี่ยมันพ้นไปจากทุกข์ อย่าไปประมาทแล้วกัน แต่ว่าไป ผิดทางการกระทำก็ดีบางคนดู คิดว่าเออเรื่องศีลนะเรื่องเล็กน้อยละเลยกันได้ มันไม่ใช่นะ เพราะว่าศีลที่มันทำผิดมาได้เนี่ย สุดท้ายมันสะท้อนกลับเข้าไปที่จิต ว่าจิตเขายังมีปัญญาไม่เพียงพอ ให้ เราเนี่ยต้องมาผิดศีลกันอยู่เนี่ย อันนี้มองกันให้เรื่องที่มันจับต้องได้นะ คือเรามีโอกาสอยู่ ในร่มเงาพระพุทธศาสนา ทั้งทีเนี่ย มันไม่ใช่อะไรที่เกิดได้ง่ายนะ คือถ้าใครได้ฟังที่ช่วงค่ำ นะที่ช่วงนี้เป็นเทปนะ เป็นสื่อ พระอาจารย์ได้ก็ไป เรียกว่าเทศที่อินเดียเนี่ยแหละ ใครเห็นบรรยากาศนะ คือจะเข้าใจว่าเออ อินเดียนะ ที่เขาก็ สวยงามเหมือนกันนะ แต่แต่ว่าถ้าใครเคยไปเนี่ย อาตมาจะเล่าให้อย่างหนึ่งว่า ส่วนใหญ่เนี่ย ที่ภาวนาน้อยนะ หาที่สงบแบบเงียบๆเนี่ยภาวนาได้ ไม่ค่อยมีนะ ส่วนใหญ่เนี่ย จะโดนเรียกว่าบรรยากาศรอบข้างเขากลืนไปหมดแล้ว ใครไปอินเดียเนี่ย เสียงที่จะได้ยินบ่อยๆเนี่ย เสียงแตร ขับ ไปตามไหนก็ตามแต่นะ แตรนะบีบกันแบบว่า ตลอดเวลาเนี่ย คืออันนี้เป็นวัฒนธรรมเขาแล้วกัน คือถ้ากลับมาอยู่ไทยเนี่ย ขับมาแล้วบีบกันแบบนี้น่าจะมีเรื่องกันบ้าง นั่นมันต่างกันนะ อยู่นู่นเนี่ยเรียกว่าบรรยากาศรอบๆ เขาก็กลืนไปรอบๆข้างก็ขายของ คนก็พลุกพล่านกัน ในหลักสำคัญในชี้เห็นว่า แหล่งภาวนาเนี่ยน้อย นะถ้ามีคนก็ไม่ไปกัน มีอย่างเมื่อคืนเนี่ยที่วัดเวฬุวันนะ เขาเรียกว่าดีหน่อยเนี่ยเขาทำเป็นโซนภาวนามาเลย แต่แต่ไปแต่โยมนะไม่ค่อยมีคนไปตรงนั้น อาตมาไปปีก่อนหน้านู้นเลยเนี่ย หา ที่ภาวนานะคณะญาติโยมเขาไปกัน เนี่ยเดินไปวัดเวฬุวันเนี่ย คือ โซนเนี้ยเขาทำเป็นที่ภาวนาโดยเฉพาะ แต่สำคัญนะที่ว่าเออดีหน่อย ไปถึงปุ๊บไม่มีคนใช้งานเลยก็เรียกว่าประจวบเหมาะเรานะ เห็นว่าร่มไม้มีนะเป็นต้นน่าจะต้นโพนะต้นใหญ่อยู่ แต่ไปที่อื่นก็เหมือนกันที่อื่นคือ ตรงไหนที่มันเป็นจุด เด่นๆเขาน่ะเขาก็ จองกันไว้แล้วอย่างพุทธคยาเนี่ย หาที่ภาวนายากนะแค่รอบๆต้นโพน่ะ ก็จองกันไปเยอะและส่วนใหญ่ใช้เสียงกันด้วย ลำโพงก็ตัวใหญ่เลยโยมไม่รู้เขาเอาเข้าไปยังไง นั่นเราก็จะเอาเข้าไป แต่ละอย่างได้เนี่ย เรียกว่าขนขนขวายมากนะมันไม่ใช่ว่าเอาเข้าไปได้เลย นะปีอาตมาไปเนี่ย เขาห้ามเข้านะลำโพงเนี่ย ก็เดินเดินไปอยู่นะเดินไปธรรมดาเนี่ยแหละ ก็หาดูว่าเอ๊ะมันจะเอาลำโพงเข้ายังไงเพราะว่า พูด ปากเปล่าเนี่ยลองมาแล้วนะแต่ว่ามัน เสียงมันไม่คุมเนี่ยและมันเหนื่อยด้วย นะอย่างไป สาวัตถีเองก็ตามนะเรียกว่าทำให้กาสถูปเนี่ย ห้ามเอาลำโพงเข้านะดักกันตรงที่หน้างานเลย นะยากเหมือนกันโยมนะ คือต้องอาศัยความขวนขวายมากไม่ใช่ว่า ไปแล้วมันเข้ากันได้ง่าย คือภาวนาแต่ละอย่างเนี่ย สถานที่นะเรียกว่าบางที่เอื้ออำนวยนะแต่บางที่เขาห้ามเข้าไปปฏิบัติกันเออก็ยากเหมือนกัน บางทีต้องหาอุบายนะ บางทีมีโยมเขาก็ช่วยอยู่นะ บางทีคนอินเดียเนี่ยเขาเรียกว่าขอ รายได้เสริมเหมือนกันนะ นะเรียกว่าขอ ขอเงินมาอยู่แล้วกันเขาก็เออช่วยๆหน่อย เนาะก็เรียกว่ายากเหมือนกันนะถึงแม้ว่าสถานที่เอื้ออำนวยนะแต่ที่ภาวนาเนี่ยหายาก นะเรียกว่าได้ยินว่าปี ที่ล่าสุดที่ไปเนี่ย เรียกว่าที่ทำการดับปรินิพพานเนี่ย ก็ลงไปปฏิบัติตรงสนามหญ้าไม่ได้แล้วแต่ก่อนก็เป็นยานเป็นลานหญ้าโล่งๆเลยนะ เออนี่ก็เรียกว่าสะท้อนให้เห็นนะว่า ภาวนาเนาะเรามีโอกาสภาวนากันอยู่เนี่ย ทำไว้ให้มันคุ้น ได้มีโอกาสไปอินเดียแต่ละครั้งเนี่ยจะสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณเลยนะว่าไม่ได้ อยู่ง่ายๆนะโดยเฉพาะเรื่องการภาวนาแล้วเนี่ย คือแค่ไปแต่ละที่เนี่ย ไม่ค่อยมี เรียกว่าใครเขาอาจจะไม่ค่อยเห็นคุณค่ามากนะเรื่องการภาวนา เราชาวพุทธเองทำไว้ก่อนนะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ คือมันเข้าใกล้พระองค์ได้ก็ตรงนี้แหละแก่นการภาวนา เรื่องศีล เรื่องทานเนี่ยทำไว้มันเป็นเหตุที่ทำให้เราเข้าใกล้เข้าใกล้ท่านได้มากขึ้น ใจเนี่ยคุ้นกับความสงบไว้ จิตคุ้นกับความสงบเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปไหนนะ หลักสำคัญคือมันไกลจากกิเลสเนี่ย ไกลจากกิเลสได้ก็เข้าใกล้นะพระธรรมได้มากขึ้น แต่หลักสำคัญนะ คือไปเรียกว่าขอแค่มีแล้วว่าตั้งใจไว้ก่อนโยมนะ เดี๋ยวแล้วเหตุปัจจัยเนี่ยแวดล้อมมันมาเองนะ อย่างปีก่อนเนี่ย นึกอยู่ว่าไปพุทธคยาในหลายวันหน่อย ไอ้วันแรกโอ้เครื่องเสียงมันเข้าไม่ได้นะ นะก็เดินเดินไปอยู่ดีๆนะโยมมี เรียกว่าคนอินเดียคนหนึ่งเขาก็เดินมาด้วย เหมือนเขาทำร้านค้านะอยู่ร้านแรกๆเลยนะ ใครเคยไปพุทธคยาเนี่ย มันจะมีโซนร้านค้านะ ระหว่างทางที่เดินเข้าไป อาตมาก็เดินไปกับโยมก็เนี่ยโยมผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็มีพระไปด้วย ก็เดินไปปุ๊บนะ เหมือนจะเป็นแขกคนนี้แล้วกันเขาก็เดินมา เดินมาพูดคุยด้วยนะ เรียกว่าคงจะชวนซื้อของนะ เขาก็เดินเข้าไปเลยนะ เดินเข้าไปในพุทธคยา เดินไปกับเราเลยนะ ก็เดินไปคุยกันไป คนอินเดียนะก็พูดไทยได้บ้างนะ ก็คุยก็คุยอังกฤษกัน เอ้ก็อาตมาก็เห็นนะว่า เอ้เขาเดินเนี่ย ปกติมันจะมีด่านตรวจอยู่เนี่ย ด่านตรวจโทรศัพท์ ห้ามเอาเครื่องมือสื่อสารเข้า เครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เอ๊ะก็เห็นว่า เอ๊ะ ทำไมคนนี้มันเอาโทรศัพท์เข้าไปได้ ก็ถามว่าดู อ๋อ เขาเป็นเจ้าหน้าที่อยู่นี่ ก็ถามเขาดูว่า เอ๊ะ นี่โยมช่วยเอาลำโพงเข้าหน่อยได้ไหมเนี่ย เออ เขาก็บอกว่า เออ เดี๋ยวเขาลองดู เขาเขียนเป็นไอ้นี่เป็นจดหมายมา แล้วก็ คือไอ้ครั้งล่าสุดนู่นนะ ตอนที่จะมาไป เออ มันก็เข้าได้นะ สุดท้ายดีหน่อย เอาลำโพงเข้าไปได้ ปฏิบัติมันก็ได้หน่อยนะ แต่มันอยู่ได้ไม่กี่วันเอง วันสองวันเนี่ย ในปีนี้เรียกว่ารู้แนวทางแล้วขอเข้าไปก่อน เขาบอกว่าปีนี้เข้มงวดขึ้น เข้าไม่ได้เนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าก็ฝากพระท่านไปดูนะว่า เออ ขอเอาเข้าไปได้หน่อยละกัน เพราะว่าเข้าไปได้ปุ๊บเนี่ย มันปฏิบัติได้ มันมีเสียงนำปฏิบัติ ใครไม่เคยภาวนา ไม่มีหลักเนี่ย ก็ภาวนาได้ เพราะว่าไปนั่งกันเฉยๆเลยเนี่ย คือเรียกว่าเสียงตรงเขาดังมาก สู้ไม่ไหวนะโยมนะ คือโยมไปเถอะนะ โซนที่ว่ามันเป็นโซนที่เขาแยกมาสำหรับภาวนาเนี่ย ไปได้เลยนะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนไปใช้กัน ไปแต่ละครั้งเงียบนะ บางทีมีคนก็มานอนเล่นด้วยซ้ำนะ คือจะได้ใกล้ขึ้นนะ คือเราไม่มีโอกาสได้ไปก็อยู่บ้านเลยนะโยม อยู่บ้านภาวนาไป ใครฟังธรรมยามเช้า ไม่ได้มีกี่ธุระเนาะ ภาวนาเนี่ยจะเห็นว่า เรื่องการภาวนาในบางทีมันเริ่มไกลตัวคนมากขึ้น ก็ยังดีนะ เรารู้จักการภาวนาไว้ รู้สึกตัวให้เป็น นะมันก็ใกล้ขึ้นนะ กายคตาสติเนี่ย นั่งๆอยู่ก็ภาวนานะ ภาวนาเนี่ย คือหลักการปฏิบัติ หลักการนะ ต้องเน้นว่าหลักการมันไม่ใช่ อะไรที่ซับซ้อน แต่ไอกระบวนการทำจริงนั่นแหละ ยากนะ เพราะว่าจิตมันไม่คุ้น ถามว่าใจเขาคุ้นกับอะไรล่ะ คุ้นกับความคิด คุ้นกับเรื่องราวที่เขาปรุงมันน่ะ ถ้ามันอยู่กับแค่ความรู้สึกตัวได้เลยเนี่ย อันนี้หลักการนะ เรียกว่าว่ากันด้วยทฤษฎี มันจะไม่ได้ไปเดือดร้อนอะไรมาก แต่แต่ไอตอนทำจริงนั่นแหละ เพราะว่าจิตมันไม่คุ้นนะ จิตมันคอยวิ่งอยู่ ถ้าเราฝึกให้คุ้นยังไงล่ะ ฝึกเราให้คุ้นกับความคิด ให้คุ้นกับความปรุงเนี่ย เพราะว่ามันเป็นวิถีชาวโลกเขา ต้องทำงาน ทำงานใช้ความคิดไหม มันก็ต้องใช้นะ มันเลี่ยงไม่ได้ แต่ภาวนาเนี่ย ภาวนาด้วยความเข้าใจ อยู่ความรู้สึกตัวไป นั่งไปก้นสัมผัสพื้น ก็อยู่แค่อาการเนี่ย แข็งแข็งตึงตึงไป ลมมาเย็นๆนะ กระทบผิวกายก็มีอาการเย็นนะ เย็นไหวทั่วกาย ใช้ได้นะ หลักสำคัญคือโยมจะนั่งที่นี่ นะ หลับตาลงอาการมันก็เหมือนกัน มีแค่ความรู้สึกเหมือนกัน กลับบ้านไปภาวนา สภาพธรรมเนี่ย มันก็ปรากฏทางนี้ เราค่อยๆอาศัยเนี่ย เหตุปัจจัยทางกายเนี่ย ค่อยๆพัฒนาต่อยอดไปนะ ใครได้ภาวนาไว้ดีเนี่ย มีโอกาสไปอินเดียนะ คือ เราจะเห็นแล้วกันว่าบรรยากาศรอบข้างเนี่ย มันไปกันหมดนะโยมนะ เรียกว่าใครจะมาภาวนาเนี่ย บางทีมันหากันยากแล้ว ส่วนใหญ่ไปเนี่ย ก็ได้ไปกันด้วยศรัทธาเนี่ยดีนะ คือไปเนี่ยตามวัดเนี่ยจะเห็นได้ว่าคนไทยเนี่ย เรียกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันเยอะนะ ไปแต่ละวัดเนี่ยอาหารไม่ขาดนะโยม หรือไปตามสังเวชนียสถานแต่ละที่นะ อย่างลุมพินีเนี่ยที่ประสูตินะ บางทีเห็นในคลิปตอนค่ำเนี่ย เรียกว่ามี ถ้าภาษาเขาเรียกว่าเบบี้บุดด้าเนี่ย มันเป็นเจ้าชายน้อยเนี่ย องค์ใหญ่ๆเนี่ย ตรงลุมพินีเนี่ย คืออาตมาคุ้นๆว่าอันนี้คนไทยก็ไปสร้างถวาย และเห็นนะว่ากำลังศรัทธาคนไทยเนี่ย เรียกว่าโอ้ ศรัทธาล้นหลามนะ อะไรที่เป็นเครื่องระลึกแล้วทำได้เนี่ย คนไทยเนี่ยไม่ยั้งเลยนะ เต็มที่นะ เรียกว่าเป็นพระเจ้าชายน้อยเนี่ยไปตั้งไว้ให้เป็นที่ระลึก แต่แม้แต่ว่าบางทีไปเจอพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆก็ตาม นะดูไว้เลยว่าถ้าทรงไทยๆเนี่ยน่าจะคนไทยนะ เออ นี่ก็เรียกว่ามันเป็นอะไรที่ เรียกกันได้นะวิถีชาวไทยเนี่ย ศรัทธาเต็มที่นะ คือเป็นอุบายและกันให้คนอื่นเขาเห็นและใจเขาน้อมไปด้วยความสงบนะ แล้วก็เรียกว่านำ เรื่องราวในอินเดียมาเล่าเนาะ เรียกว่าบรรยากาศตอนค่ำเนี่ยได้ ใคร ได้ฟังก็ไปลองฟังดูนะ เป็นเทปย้อนหลังก็ได้ ไปอินเดียนะ สังเกตว่าทำไมเสียงจะอู้อู้หน่อย คือลบน้อยนะ ลบน้อยคือเสียงบรรยากาศรอบข้างนะ มันดังมากโยม ลบน้อยกันจนเกลี้ยงนะ ให้มันเหลือแต่เนื้อเสียงนะ แต่ด้วยความที่มันลบไปนะ มันเอาเนื้อเสียงไปด้วยนะ คือฟังแล้วไม่ต้องสงสัยนะโยมว่าทำไมเสียงอู้อู้ คือลบไปเพื่อให้มันฟังได้เนี่ย ไม่อย่างนั้นนะโยมนะ เสียงบรรยากาศอะไรมากันเต็มเลย คนก็โวยวายนะพูดตะโกนกันลั่นดังลั่นเลย บางทีเสียงแตรรถเนี่ย สุดยอดโยมนะ ถ้าไปนั่งภาวนาแต่ละที่เนี่ย แต่รถมันจะกลายเป็นของแบบว่าคู่สถานที่ไป หาที่สงบนั่งกันเถอะโยมนะ เสียงแตรเข้ามาแล้ว ปีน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  อยู่ตลอดเวลาเลยนะ นี่ก็เข้าใจว่าไปปุ๊บเนี่ยมีแก่นภาวนาไปนู่นเนี่ย มีหลักที่ดีเนี่ย ใจเขาจะสงบได้ง่ายขึ้นนะ เหมือนมีกำลังใจมากขึ้นในการภาวนาเนี่ย คือแล้วอย่างหนึ่งที่ไปปุ๊บ มันเริ่มสะท้อนนะ เห็นว่า เออ โซนภาวนาไม่ค่อยมีคนใช้ นะมองให้มันดี แต่มันก็ดีเหมือนกันโยม เพราะว่าไปปุ๊บ เออ เราได้ใช้เลย อีกแง่หนึ่งนะ ภาวนามันค่อยๆหายไปนะ นี้เราในการภาวนาเนี่ยก็อย่าไปปล่อยไป สำคัญมาก คือถ้าสร้างไว้แล้วไม่มีคนใช้เนี่ย ให้มันเป็นตัวชี้วัดเหมือนกันว่าจุดๆนั้นเนี่ย คนเขาไม่ค่อยชอบกันแล้ว คนเขาไม่ค่อยไปใช้บริการกัน โซนภาวนานะ ไปตามเรียกว่า เรียกว่ามหาวิทยาลัยนาลันทาก็มีนะ โซนภาวนาก็เยอะนะ นะ เรียกว่าเป็นลานโล่งๆเนี่ย คนเขาก็ไม่ค่อยไปใช้กัน ก็ไปดูตามสถานที่ เนาะ นี่ก็เดี๋ยวข้ามาเล่าประสบการณ์แล้วกันนะ เราใช้กิจวัตรเนี่ย สถานที่ก็เป็นองค์ประกอบที่ดี นะ แต่สำคัญคือกายใจเราเนี่ยให้มันน้อมไปในการภาวนาด้วย ถ้าจิตมันน้อมไปการภาวนาเนี่ยอยู่ไหน มันก็จะช่วยกับการภาวนา ว่าอยู่ไทยก็ช่วย อยู่อินเดียเนี่ย จิตเขาจะมีกำลังมากขึ้นเลยนะ เรียกว่าเหมือนไปถิ่นพระพุทธองค์ท่านน่ะ ใจก็จะสงบได้ง่ายขึ้น เนาะ สำคัญคือเนี่ยเราปูพื้นฐานไว้นะ อยู่ไหนใจมันก็จะสบายนะ จริงมันไม่ได้อิงสถานที่หรอกนะ แต่ว่าเราทำไปเนี่ย ใจก็ไม่ทุกข์ในหลักสำคัญนะ เนาะ นี่ก็นะ ถ้าเอาธรรมะมาประสบการณ์ไปอินเดียด้วยเนาะ นี่ก็พอสมควรแก่เวลาเนาะ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้